มาต่อกันเลยข้อที่ ห้าสิบแปด ค่ะ เขาบอกว่า Nanta combines rhythms from Korean folk music with modern musical forms. Therefore, there is no language blank, and this show can be enjoyed by people from all around the world. แปลว่าอะไรคะ เขาบอกว่านันทาเนี่ย นันทาทำการนันทานะคะ เขารวมจังหวะจากดนตรีพื้นบ้านเกาหลีกับรูปแบบทางดนตรีที่แบบทันสมัยค่ะ คือว่าง่ายๆรวมเพลงพื้นเมืองกับเพลงโมเดิร์นเข้าด้วยกันค่ะ ดังนั้นมันจึงไม่มี language blank และโชว์ชุดนี้สามารถที่จะถูก enjoy ก็คือถูกแบบรับชมรับฟังได้อะโดยคนไปเนี่ยคะทั่วทั้งโลกค่ะ ทันปะเราลองมาดูคำศัพท์กันข้อนี้มีคำศัพท์บ้างแต่มีไม่เยอะแล้วก็ไม่ยากค่ะ ไม่ค่อยมีคำศัพท์ให้แตกด้วยข้อนี้จริงจัง เรามาดูกันก่อนเลยค่ะ คำแรกเลยคือคำว่า combine combine แปลว่าอะไรคะ combine แปลว่ารวมค่ะ เท่ากับ mix merge combine mix merge combine ค่ะ แปลว่ารวม rhythm แปลว่าอะไรคะ mix merge combine แปลว่ารวมนะ rhythm แปลว่าจังหวะค่ะ rhythm แปลว่าจังหวะ Korean folk music ค่ะ F O L K folk แปลว่าพื้นบ้านพื้นเมืองค่ะ folk music ก็คือแบบดนตรีพื้นเมืองอะดนตรีพื้นบ้านเกาหลี folk คือแบบพวกพื้นเมือง พวกลูกทุ่งประมาณนี้ค่ะ folk music ก็คือแบบดนตรีพื้นบ้านอะดนตรีพื้นเมืองอย่างเงี้ยค่ะ Modern แปลว่าอะไรคะ Modern ก็คือทันสมัย เหมือนรวมลูกทุ่งเข้ากับเพลงทันสมัยอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์นี้ Musical คือทางด้านดนตรีฟอร์มก็รูปแบบเนาะ น้องคะเพิ่มนิดนึงค่ะคำว่า therefore อะน้องเห็นคำว่า therefore ป่ะ therefore เสร็จแล้วต้องมีคอมมาค่ะ เพิ่มคอมมาเข้าไปหน่อย therefore แล้วคอมมาแล้วค่อย there is no language เดี๋ยวคำว่า therefore พี่ไปแตกลงในแผ่นอื่นให้ เพราะว่ามีหลายคำค่ะ เอา language ก่อนนะคำว่า language แปลว่าภาษา ตัวต่อมาค่ะ หมดแล้ว ไม่มีตัวต่อมาละ แล้วเดี๋ยวพี่แตกคำว่า therefore ให้ค่ะ คำว่า combine mix merge แปลว่าอะไรคะ รวมค่ะ Combine mix merge แปลว่ารวม rhythm แปลว่าอะไรคะ แปลว่าจังหวะค่ะ คำว่า folk แปลว่าพื้นบ้านพื้นเมืองลูกทุ่งอย่างเงี้ยค่ะ folk music ก็คือแบบดนตรีลูกทุ่งดนตรีพื้นบ้านค่ะ คำว่า modern แปลว่าทันสมัย แล้วก็คำว่า language แปลว่าภาษาค่ะ ทันปะ ทันไหมคะ อ่านหนึ่งรอบแล้วเปลี่ยนนะ combine ค่ะ แปลว่ารวมเท่ากับ mix merge rhythm แปลว่าจังหวะค่ะ คำว่า folk แปลว่าพื้นบ้านพื้นเมืองลูกทุ่งค่ะ folk music ก็คือแบบดนตรีพื้นเมืองดนตรีลูกทุ่งค่ะ modern แปลว่าทันสมัย และสุดท้ายคำว่า language ก็คือภาษาค่ะ ทันไหมเอ่ย ขออนุญาตดึงแผ่นออกได้ไหมคะ จะแตกคำว่า therefore ให้ค่ะ นอกจากคำว่า therefore therefore แปลว่าอะไรคะ แปลว่าดังนั้นค่ะ นอกจาก therefore มีคำไหนอีกบ้างคะ so thus hence therefore thereby consequently accordingly เชื่อมสองประโยคค่ะ แปลว่าดังนั้น so thus hence therefore thereby consequently accordingly แปลว่าดังนั้นค่ะ ใช้เชื่อมสองประโยค ทันไหมคะ so thus hence therefore thereby consequently accordingly แปลว่าดังนั้น ใช้เชื่อมสองประโยคค่ะ ให้เวลาลอกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวท่องพร้อมกัน เสร็จไหม เสร็จปะคะ เพี้ยวออกนะ เดี๋ยวท่องพร้อมกันสองรอบนะ เสร็จนะคะ เสร็จนะ ท่องพร้อมกันค่ะ คำว่าดังนั้นมีคำว่าอะไรบ้างคะ so thus hence therefore thereby consequently accordingly so thus hence therefore thereby consequently accordingly แปลว่าอะไรคะ ดังนั้นนั่นเองค่ะ ตัวต่อมาค่ะ เรามาดู choice กันบ้าง translation ข้อ A แปลว่าอะไรคะ choice ข้อ A ค่ะ translation แปลว่าการแปลค่ะ translate เป็น verb แปลว่าแปล translation เป็นคำนามก็คือการแปลค่ะ barrier ค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างคะ barrier แปลว่า อุ้ย เขียนผิด e ตัวเดียวอะ barrier ค่ะ เท่ากับ bar block barrier bar block barrier obstruct obstacle hindrance bar block barrier obstruct obstacle hindrance ทั้งหมดนี้เป็นเป็นคำนามแปลว่าอุปสรรคค่ะ bar block barrier obstruct obstacle hindrance bar block barrier obstruct obstacle hindrance bar block barrier obstruct obstacle hindrance แปลว่าเป็นอุปสรรคขัดขวางเป็นคำนามนะคะ แปลว่าอุปสรรคค่ะ ตัวต่อมา confusion ค่ะ คือความสับสนค่ะ ใจเย็นๆนะน้องคนที่ลอกไม่เห็นนะคะ ใจเย็นๆนะแป๊บนึงนะ พี่จะเขียนให้เสร็จก่อน confusion แปลว่าความสับสนค่ะ แล้วตัวสุดท้ายคือคำว่า เดี๋ยวนะ hybrid แปลว่าผสมค่ะ hybrid แปลว่าผสมแปลว่ารวมอ่ะ น้องเคยเจอรถยนต์แบบรถไฮบริดป่ะ ก็คือแบบที่มันผสม ก็คือแบบที่มันผสม Hybrid นะคะ แปลว่าผสมนะ แปลว่ารวมค่ะ ทันไหม Translation แปลว่าการแปล Confusion ความสับสน Hybrid แปลว่าผสม แปลว่ารวมค่ะ คำว่า barrier แปลว่าอุปสรรค มีคำว่าอะไรบ้าง ท่องพร้อมกัน สาม สี่ bar block barrier obstruct obstacle hindrance bar block barrier obstruct obstacle hindrance แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอุปสรรคค่ะ เป็นคำนาม bar block barrier obstruct obstacle hindrance แปลว่าอุปสรรคนั่นเองค่ะ ทันไหมเอ่ย ให้เวลาลอกแป๊บหนึ่งค่ะ ให้สักสิบวินาที เดี๋ยวลอกเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่อ่านอันนี้ให้ฟังหนึ่งรอบ แล้วพี่จะดึงแผ่นออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราท่องอุปสรรคพร้อมกันนะ bar block barrier obstruct obstacle hindrance เดี๋ยวเราท่องพร้อมกันอีกสักสองรอบแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเฉลย ดีไหม น้องคนที่ลอกเสร็จแล้วลองทำเองดูก่อนเลยค่ะ น้องคิดว่าตอบข้อ A B C หรือ D dog คะ วิธีการทำให้น้องเอาคำที่อยู่ใน choice จะลองเติมเข้าไป แล้วแปลประโยคทีละประโยคทีละประโยคค่ะ แปลสี่รอบอะแล้วดูว่าไหน make sense ก็อันนั้นละค่ะ มันจะมีข้อ make sense อยู่ข้อเดียวอะเสร็จไหมเสร็จไหม translation การแปลนะคะ confusion ความสับสน hybrid แปลว่าผสม แปลว่ารวม barrier แปลว่าอุปสรรคค่ะ bar block barrier obstruct obstacle hindrance ค่ะ แปลว่าอุปสรรค เป็นคำนาม เอาออกค่ะ ท่องพร้อมกันค่ะ คำไหนบ้างที่แปลว่าอุปสรรค ขอสองรอบค่ะ รอบที่หนึ่ง bar block barrier obstruct obstacle hindrance bar block barrier obstruct obstacle hindrance แปลว่าอะไรคะ แปลว่า อุปสรรคนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตอบข้ออะไรเอ่ยคะ ไฮบริดนี่แหม่งแม่งปะคะ ลองดูนะเขาทำการรวมจังหวะค่ะ จากไอ้เนี่ยดนตรีพื้นเมืองกับแบบดนตรีแบบทันสมัย เพราะฉะนั้นจึงไม่มีความผสมทางด้านภาษา ฟังแหม่งแม่งยังไงชอบกลถูกไหมข้อ D dog เนี่ย ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีการแปลทางด้านภาษา อะไรคือการแปลทางภาษา แล้วทำไมถึงไม่ต้องแปลในเมื่อมันก็รวมสองชาติอยู่ดี อะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เรื่องอยู่ดีค่ะ ข้ามไปเลยค่ะ เหลือข้อ B กับข้อ C ค่ะ เขาทำการรวมสองดนตรีพื้นเมืองเกาหลีค่ะ กับดนตรีแบบทันสมัย เพราะฉะนั้นจึงไม่มี น้องเคยเจอคำว่าไม่มีความสับสนทางด้านภาษา หรือไม่มีอุปสรรคทางด้านภาษามากกว่ากันคะเออ ข้อ B boy ค่ะน้องคะเขารวมสองอันเข้าด้วยกันมันก็เลยทำให้มันดูกลมกลืนแล้วก็ไม่มีอุปสรรคทางด้านภาษาค่ะ ส่วนใหญ่เราพูดอย่างนี้ถูกปะเออ ความสับสนมันมีบ้างค่ะ คืออาจจะสับสนแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบเป็นอุปสรรคเนื้อออกปะคือมันก็แบบมันก็เลยทำให้ไม่มีอุปสรรคทางด้านภาษาแล้ว เขาไม่พูดกันว่าความสับสนทางด้านภาษา พี่เจอแต่อุปสรรคทางด้านภาษา เนอะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบเป็นข้อ B boy ค่ะ ก็ไม่มีอุปสรรคทางด้านภาษา ก็คือ language barrier นั่นเอง ทันไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อ ห้าสิบแปด ผ่านเลยนะ ตอบข้อ B boy นะคะ เราไปต่อกันเลยที่ข้อที่ ห้าสิบเก้า ค่ะ ห้าสิบเก้า เนอะต่อเลยนะคะ ข้อที่ ห้าสิบเก้า ค่ะ ข้อ ห้าสิบแปด ตอบ B boy โอเคนะ ผ่านนะคะ